กาไปอะไรใครว่าได้อ่ะ
การรถต่อไหนนี่
กาตาน้องเจอกันนี่พี่ก็ไม่แพง
อ๋อไม่มาวิ่งรถอย่ามาบอกใครก็เลย
มันลำบากไปเลยคนก็ไม่ไกลกี้ไหวใกล้
อ่ะ
กันน้อยได้กันแล้ว
เออ ค่าโดยสารนะน้องเต่าดอยบอกจะก็ได้จ่าย
กาผมก็รักร่องรอยนะพี่น้องนะ
ไอ้ไล่ไปที่ยาดันดามันตันจอนลอย เป็นเล่นผมว่า
ไอ้แกงแล่นก็กินแต่ร่องรอยเขาพวกมัน
ไม่ใช่แก่นเล่นมาเป็นเล่นนี่การรถนะ
อ๋อแพง
ก็แล้ว
ถ้าแพงก็อย่าไปมันเลย ผมไม่อายผมมันผมกดหัวขาด ผมบอยโรดเนี่ย ถ้าเต้นไม่ไปก็ไม่ต้องแรง ว่าแพง ร่องรอยไม่แม่ไปอยากกินเตียง ไปอันดามันไม่จะแค่ เวียนต่างกับเบนซี่เนาะ
โอ้อย่างนี้แตกไปเลย จะไปแต่ปลานูเหล่าเล่า
มึงแหนงกูใช้อย่างแล้ว
อ๋อ จอดลอยเยอะ
ร่องรอยถ้าปันนี้ถ้าเต้นกับเองพวกไม่รอได้รอยนึง แต่ว่าผมก็ขาเจ้ารอดรอยนึง
กำจอดลอยแล้วนะ แกตื่นตันขึ้นตันหลอนผม
เราลงอีกไปไม่ไปอ่ะ
แกตื่นครับกับประมาณจอดลอย
ได้แต่มันได้ สองร้อยก็ได้พี่น้องเออเห็นดูคนจนพร้อมกับรถก็ไม่ใจเลือดนางไม่ใจเลยพี่อ่ะลำบาก ข้องใจข้องแชนแพงอีตายแล้วแต่ว่าอันผมไม่เชื่อใครแล้วลำบากเอาตังค์ทอนมาก่อนนะมามัดจำก่อนสักร้อยนะ
ไอ้ไรก็
เอาเบียร์มามัดจำก่อนสักร้อย
เฮ้ตันไม่เชื่อผมนัดรอนดัน
ตามใจใครผมไม่ไว้ใจใครแล้ว อันวันนั้นรับคนจากห้วยยอดไปตรงตับเตียงผมก็สองร้อย มันว่าได้ไปถึงตับเตียงจะให้ร้อยเดียวเท่านั้น ร้อยมันว่าผมกับกี้กัน มันว่าวุ้นเจ้าคนถึง ไม่รอยรอยเล่งปลื้อลาวเพื่อนว่าวันนั้น มันเล่งอะโทกเลยมันว่าเปลืองมันเราเราเราก็เบงพีมันหนังเฉยๆมันว่า ผมนึกแล้วไม่ดูลาจากเราแพ้มานาที่บ้านนาว คนลาวผมคนลาว
มันผมบานัดเนียนแล้ว
ไม่ติดตำเรือแล้วผม น้ำมันก็แพงเลยว่าพารถไปติดแก๊ส
รถยนต์
รถเครื่อง
รถเครื่องนี่ติดแก๊ส
คันนี้แหละ พอดีที่บ้านแก๊สแม่กับเมียใจผมตุกไป ไปตั้งตั้งโต๊ะไว้แล้วก็เอาตั้งไม้มาแล้วกันผมไม่ใจเบียร์ก็ที่กับตาผมติดแก๊สก็เลย
นั่นติดขาแก๊สไม่เอากัน
ไม่เอาเปลือกก็เอาแต่ผมไม่ให้เออ
บ้ากันกูเลย
ลำบากไปเลยช่วยผมตาเต็มโยนนายกับหมากแล้วเที่ยวไว้ยอดเที่ยวนี้บ้านเราดีตั้งด้านเต็มเม็ดกลางล้น
เห็นแมวไปกันกว่าบ้านมั่งดัน
โอ้ไอ้แม่มึงเอาตับลงนะ
เจ็บได้
ด้านในไม่ใช่ด้านอัด